Giff News สวัสดีครับผมการุณช้างประยูรครับ
และดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
กลับมาพบกันเช่นเคยครับในรายการ Giff News ครับ
ค่ะ
คุณลัคนาครับช่วงนี้นี่ต้องบอกว่า คุณผู้ชายหลายๆคนเนี่ยเป็นคนที่ต้องบอกกระหม่อมบางนะอากาศมันเปลี่ยน
ทำไมอากาศและกระหม่อมบางเกี่ยวอะไรคะคุณ
อ้าวนี่ไม่ใช่ว่าไปเจอเดินข้างนอกแล้วแบบว่ากระหม่อมบางโดนอากาศแล้วจะป่วยนะคือกระหม่อมบางหมายความว่าศีรษะเนี่ยมันเริ่มบางลง นะ
คุณหมายถึงว่าผมบาง
ผมบาง
ผมบางลง
ลงครับผมบอกว่า ศีรษะจ๋าผมลาก่อนแต่ว่าปัญหาเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยนะฮะคุณผู้ชายหลายๆคนเนี่ยก็ให้ความสำคัญแล้วก็สนใจมากๆ
ค่ะ ค่ะ จริงๆเขาบอกว่าปัญหาเรื่องผมบางหรือว่าหัวล้านเนี่ยเป็นได้ทั้งคุณผู้หญิงแล้วคุณผู้ชาย
เดี๋ยวอย่าพูดคำว่าหัวล้าน
เอาเหรอ
มันแสลง
มันตรงอ่ะจะได้เข้าใจกันไปเลยนะคะ เขาบอกว่าจริงๆเป็นได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
ฮะ
แต่คุณผู้ชายอ่ะเป็นมากกว่า
อย่างนี้เรียกหัวล้านไหมฮะ
อย่างเงี้ยเรียกคิ้วต่ำ <laughs> คิ้วต่ำ
คือนี่เวลาแต่งหน้านี่เปลืองแป้งมากเลยนะ
รองพื้นนี่ขึ้นไปถึงนี่ แต่เวลาใช้โฟมล้างหน้าประหยัดมาก
ทำไมฮะ
ซื้อโฟมล้างหน้าอย่างเดียวไม่ต้องซื้อยาสระผม ใช้ขึ้นไปถึงนี่
หมายถึงคุณใช่ไหม
เหมือนถึงดิฉันสิ อ้าวเข้าเรื่อง
อ่ะ
เขาบอกว่าคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายเนี่ย คุณผู้ชายจะเป็นมากกว่า
ฮะ
เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของฮอร์โมนค่ะ
ทำไมอ่ะ ครับ
เขาบอกว่ามันมีวิธีการสังเกตนะคุณ คือคนเราเนี่ยผมร่วงทุกวัน
ครับ
อยู่แล้วตามปกติ
คือบางทีเนี่ยอาบน้ำในห้องน้ำ
ไม่ใช่บางทีอาบน้ำตลอดสิ
อาบน้ำตลอดเวลาอาบน้ำเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตนะมันจะมีเป็นกระจุกกระจุกอยู่ตรงท่อระบายน้ำ
อาบน้ำตลอด แล้วทำให้ท่อตัน <laughs> คนไม่ยอมหยิบออก หรือว่าบางคนเนี่ยลุกขึ้นมาจากหมอนค่ะตอนนอนให้ลองสังเกตดูว่าที่หมอนของเราเนี่ยมีผมร่วงติดอยู่หรือเปล่าเขาบอกว่ามันจะมีปริมาณนะ
ไม่กล้าหยิบ
คือคุณผู้หญิงเนี่ยสักประมาณ
ฮะ
50-60 เส้นเอ้ย
ครับ
คุณผู้ชาย 50-60 เส้น
เดี๋ยว วันละ 50-60 เส้นเนี่ย
ใช่
ไปหมดแล้วตั้งแต่เดือนที่ 2
เอ้ยจริงๆ ไม่เขาบอก 50-60 เส้นเนี่ยเป็นเรื่องปกติ คุณผู้หญิงเนี่ยผมยาวไงมันร่วงง่ายกว่า100
ฮะ
เส้น ประมาณเนี้ยโอเคเวลาหวีผม
นี่ที่ตัดสั้นเพราะว่าร่วงเยอะ
ใช่สระผมหยิบออกมาเนี่ยอุ้ยโดนผมเลยอะสระผมหยิบออกมาเนี่ยร่วงติดมือ เขาบอกว่าถ้ามันร่วงเยอะกว่านั้นเนี่ย
ครับ
ต้องระวังละ
จริงๆแบบนี้ฮะจริงๆปัญหาเรื่องนี้เนี่ยนะครับต้องเล่าให้ฟังว่ามันไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะ
ใช่
เป็นเรื่องใกล้ตัวอย่างที่คุณลัคนาบอกนะครับว่ามันใกล้ขนาดที่มันอยู่ที่หมอนอยู่ที่ห้องนอนเราเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ สังเกตได้ง่ายๆ
คราวนี้ลองดูนะสักวันหนึ่งครับก็อย่างที่ผมบอกตอนแรกนะหัวจ๋าผมลาก่อน นะฮะคราวนี้เป็นคณะแพทยศาสตร์ครับศิริราชพยาบาลก็เผยมาว่าในเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของผมร่วงผมบางศีรษะล้านนะฮะหรือกระหม่อมบางเพราะว่าผมมันไม่มีปิดเนี่ยนะเป็นเพราะว่าเป็นปัญหาที่พบบ่อยครับและก็เป็นปัญหาที่บางทีเนี่ยมันเป็นปัญหาที่สามารถเกิดได้ชั่วคราว
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ดูแลเนี่ยจะกลายเป็นปัญหาเรื้อรัง
อืม อืม
นะครับโดยที่ปัจจุบันมีศูนย์เส้นผมเนี่ยเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
บางคนบอกว่าศีรษะบางทำยังไงงั้นไปคลินิกนี้ก็แล้วกันงั้นไปคลินิกนู้นก็แล้วกัน
แต่จริงๆมันต้องมาดูว่าเกิดจากอะไรไง
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
คราวนี้ในปัจจุบันนั้นนะครับห้างสรรพสินค้าเองโรงพยาบาลเองก็ดีนะฮะหรือศูนย์เส้นผมต่างๆเนี่ยก็ล้วนแต่ประกาศตัวบอกว่าเอาละปัญหานี้เดี๋ยวฉันจัดการเอง้แก้ได้นะ
ค่ะ ฉันแก้ได มาหาฉัน100%
นะฮะ
แล้วก็ทำภาพไงตั้งแต่แบบ
ตอน
เป็นสีเนื้อจนไปถึงสีดำ
อะไร คือเอาสีระบาย
อ่ะไม่รู้ว่าเขาทำยังไงแต่เขาทำเปรียบเทียบไงคะเป็นแบบก่อนใช้หลังใช้ก่อนรักษาหลังรักษาแบบนี้
บางที่เขาบอกว่าแถมผลการรักษาใน 100% นะ
เออใช่เขาโฆษณากันแบบนี้นะคะ
ใช่ครับแต่ก่อนอื่นนะครับการที่เราจะเลือกที่จะรักษาด้วยวิธีการใดๆก็แล้วแต่ต้องมาดูข้อมูลเหล่านี้สักนิดนึงครับ
ค่ะ
ผมร่วงเกิดจากอะไร 1 พันธุกรรม 2 เพศ 3 อายุ เชื้อโรคที่เล่นงานเส้นผมโดยตรงไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมก็ดีนะเป็นโรคที่ติดเชื้อที่อวัยวะอื่นแล้วทำให้ผมร่วง
อืม ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นงงนะ หน้าตาเริ่มงงนะฮะอย่างเช่นเขาบอกสารเคมีต่างๆนะครับมันปนเปื้อนในอาหารในน้ำแบบนี้นะครับ
อืม อืมบางคนนี่ร่วงเพราะว่าแพ้ยาสระผม
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ดิฉันอ่านเจอมาเขาบอกว่าคนที่มีศีรษะมัน
อืม
ผมเนี่ยจะร่วงได้ง่ายกว่าคนที่มีศีรษะแห้ง
อืม ฮะ
พอเสร็จปุ๊บพอเรามีศีรษะมันผมมันปุ๊บเราก็ไปเร่งระดมใช้แชมพูให้มันหายลงกลายเป็นว่าทำให้ผมร่วงมากขึ้นอันนี้ก็อยู่ในหัวข้อแพ้สารเคมี
ครับ อืม ครับ มันก็ มันไปกระตุ้นต่อมที่ทำให้มันเกิดความมันขึ้นไปอีกนะครับบางคนเป็นไตวายหรือต่อมไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยนะครับหรือบางทีโอ้โหมันเศร้าหมองมากนะคุณนะ
อืม ค่ะ ช็อก
<laughs> ก็ทำให้ผมร่วงได้เหมือนกัน
เออมันเรื่องจริงนะช็อกแล้วก็แบบผมร่วงอะเออ
ร่วงได้เหมือนกันครับ อาหารการกินต่างๆก็สำคัญเหมือนกันนะครับมักจะมีผลต่อภาวะผมร่วงมากมายทีเดียวยกเว้นนะครับถ้าเขาบอกว่าภาวะโภชนาการที่เราทานอาหารให้ครบ5หมู่ออกกำลังกายให้เพียงพอและดูแลความสะอาดของเส้นผมและหนังศีรษะของเราเป็นอย่างดี
ค่ะ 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 วิตามินต่างๆที่ช่วยดูแลเส้นผมก็มีเยอะนะคะนะจำพวกวิตามิน
ใช่ครับ
B วิตามิน C วิตามิน E เนี่ยดูแลเส้นผมทั้งนั้นเลยนะคะก็
ใช่แล้วครับ
สามารถหารับประทานได้
เอาละครับวันนี้เรานำเรื่องราวดีๆครับมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับกับ Gift News ผมการุณชางประยูรครับ
และดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Giff News.